สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เที่ยงพอดีแล้วครับแม่บ้านเพิ่นออกมากินข้าวเที่ยงนำ มีซุปบะเขือครับซุปบะเขือ ยามเที่ยงซุปบะเขือไว้ทานแล้วครับมากินน้ำกันนะครับ ท่านผู้ชมครับมากินน้ำกันครับมื้อนี้ เป็นมื้อเที่ยง กินข้าวยามเที่ยง
เที่ยงกินง่ายๆค่ะมื้อนี้
กินง่ายๆครับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้กินแบบบ้านๆบ้านอีหลีครับ
<laughs>
มีกล้วยหอมนะครับมีเค้กกล้วยหอมน้อยๆเป็นเค้กหนึ่งครับ หมู่ที่ทำงานเพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นเอากล้วยแบบนี้นะครับเฮ็ดนี่ครับกล้วยหอมที่ที่มันสุกที่เที่ยนะครับมันยังค่อยหวานดีครับ แบบนี้แหละครับเพิ่นเอากล้วยนี่ไปเฮ็ดกล้วยหอมครับแล้วมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับนี่ครับ แซ่บอยู่ครับผมซิมเบิ่งแล้วครับรสชาติโอเคครับมากินน้ำกันครับผม ลุยเลยครับ
เขือ
อืม คุยกับทางรถครับ
ไม่ได้กินโดนหรอกค่ะ
แม่นครับผมคืออยากมาตั้งแต่โดนแล้วครับเห็นเพิ่นลงคลิปผู้นั้นผู้ผู้นี้ลงแต่บักเขือแพงครับเดี๋ยวนี้ครับช่วงนี้บักเขือแพงแพง แพงใดก็กินคือเก่าหรอครับอยาก อืม
ครับ
แซ่บเนาะครับแซ่บครับแซ่บ รสชาติลงตัวเลยครับ ใส่ปลาทูหลายๆนัว
นัว
อับมับเลยครับ อืม แจ่มเข้าบักพริกเหมือนกันนะยาย
มันปูคือเก่าน้องสาวมาฝากอีกคือเก่า
อืม โอ้ ผักมันปู ผัก อ่า ผักพื้นบ้านทางภาค ภาคใต้ นะครับเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้ มันปู
กินได้เบิดบ่ว่าตลาดตะก้อยติ
อืม
กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บคือกัน
ครับ ออกรสชาติมันๆคือเพิ่นว่าหรอครับ แซ่บแซ่บ นี่ผักบุ้งครับนี่ ยอดผักบุ้งน้อย อืม
กินพริกมันก็น่าเผ็ดบ่
เผ็ดครับก็กินได้อยู่ อืม มัน ตุ้ยเข้าไปน้ำเลือดเอาสั่นบ่ได้เนี่ย จาดเลยเนี่ย <laughs> แค่เป็นได้ยากแค่
แค่แดงกับแซ่บ
แค่ขาวเดี๋ยว
ขาวว่าท่านกิน
<coughs> รู้สึกว่า แค่นี่สิออกรสเฟื่อนแม่นบ่
อ่า
ครับบ่ อืม
ข้าวเที่ยงกินก็ ก๋วยเตี๋ยวแน่อาหารตามสั่ง
อืม
พัดนั่นพัดนี่ก็ เปิด จนโดนกินอาหารแบบนี้ก็แซ่บอยู่ อาหารอีสานบ้านเฮา
อืม ตั้งใจสิกินมาหลายมื้อแล้วครับ <coughs> หาซื้อบักเขือบ่ได้ ผมเพิ่นลางคนเพิ่นก็บ่อยากเอามาขายนอนแพง
เสือ มันแพงต้นทุนมันสูงค่ะ
อืม
เลยบ่อยาก เอามาขายปานใดไหมค่ะ
อืม บักพริกมาใส่อีกข้างหน้าก่อน พริกกินกับเลยตัวนี้ พริกต้มครับ อืม
มันปูกับแซ่บกันนะ
อืมครับ สิขอน้องมาปลูกวะ อืม คุณน่าเอาตอนนี้
อืมอิ่มแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาให้กิน กินปะ
อิ่ม กินข้าวว่าบดจ่อย
<laughs> กินแล้วหมดซะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
อืมหอมร่อง
อืม เขาเอิ้นเม็ดอิหยังมึงเม็ดอัลมอนด์บ่ กล้วยสุกเทีย <laughs> กล้วยกล้วยกล้วยสุกง่อม สุกง่อมก็น่ากินคือเก่า นี่ <coughs> มีอีกก้อนหนึ่ง
อืม เดี๋ยว พอแล้ว
ไม่กินกล้วยป่ะ
เปิดกระอิ่มอยู่
อืม
จักหน่อยกัน
อืม กินกล้วยหอดบ่เบิด
เมื่อไงปวด
เมื่อไงพดอิ่มก่อน
ถ้ากินข้าวอิ่ม
อืม กินหลายครั้งแล้วนะครับนี่
ผมใจอยาก
อืมผมจะอยาก กินหลายครั้งแล้วเหลืออยู่น้อยเดียว กินได้ก็กินบ่เบิดหรอกครับเพราะมัน เฮ็ดหลายแห้งโพด ครับวันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนกด เอ่อไลค์ให้พี่จ๊อดมันได้เด้อครับเด้อพี่จ๊อดสิตั้งใจเฮ็ดคลิป ให้ดีๆครับสิพัฒนาคลิปให้ดีๆขึ้นไปกว่าเก่า ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปเนาะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับเด้อคิดเงินไก่เงินไหลกองคิดทองไหลทองไหลมา ให้ร่ำรวยทั่วหน้าเป็นเศรษฐีเมืองไทยเด้อครับเด้อเอาสำหรับมื้อนี้พี่จ๊อดครับคุณนายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ